สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คนเฝ้าไร่ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้แพ็คล้อโตส่ง
เออไปเอาค้อนปอนมาดิเดี๋ยวรู้นี่
วงล้อโต ส่งพี่น้องทางบุรีรัมย์นะคะ
ตัวควายมันอ่ะ มึงมึงต้องมึงเห็นเล็กแบบแย่วะแล้วก็มีหัวเป็นแบบ
อันนี้เป็นวง เอ่อเส้นผ่าศูนย์กลาง
ตอกออกอันนึงหรออันที่สองสิออกต่อ
ความสูงเมตรห้าสิบนะคะ เมตรห้าสิบ หนึ่งชุดจะมีสี่วงล้อนะคะ วงล้อหน้าจะเป็นติดเล็บ วงล้อหน้าติดเล็บนะคะ แล้วก็วงล้อหลังไม่ติดเล็บเนาะ เป็นล้อโล่น เพราะว่าเป็นของรถไถเดินตามนะคะ ตะกุยล้อหน้า ค่ะวันนี้ก็จะได้แพ็คส่งเป็นส่งในรูปแบบไปรษณีย์นะคะ
ที่ได้ยัง
เสียงแทรกหลายขนาด เพราะว่า เสียงแทรกหลายขนาด เบิงเบิง ลูกทีม ลูกทีม เสียงดัง มีแต่พูดเสียงดังๆนี่นี่ ตัวน้อยๆเป็นหยังคือเสียงดังเลยเหรอ แน่
แค่เบอร์ยี่แปดไม่ต้อง
<laughs> ตัวน้อยๆมีแต่เสียงดังๆนะฮะ
ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้า
ว่า
แพ็คส่งนะคะ
ที่บอก
ขี้ว่างอยู่หันเด
เอามามัดแล้วมึงเอา
แพ็คส่ง อันนี้ส่งในรูปแบบไปรษณีย์นะคะ มีแต่ไปรษณีย์เท่านั้นล่ะที่รับได้ <laughs> ไปรษณีย์เพื่อนคู่ไทย ส่งไกล ทั่วประเทศ <laughs> นะคะ เป็นส่งคุณกัญญาเด้อ
เอาบอกบ้าก่อนก่อนที่
ชุดนี้เป็นของคุณกัญญานะคะ
ดีแข้งมา
ยิ่งชูชื่น
ก็แตกมันเหลือกันแล้ววะ
อยู่ตำบลไผ่สารอำเภอ ปะโคนชัยบุรีรัมย์นะคะ เป็นชุดของรถไถ รถไถหน่อยเขานี่ล่ะ คูโบต้านะคะ หรือว่าพี่น้องอยากจะได้ของรถไถสมกะสั่งกันเข้ามาได้นะคะ
ทำไมไอ้
ทำทุกไซส์นะคะ ทำตามสั่ง
ว่าเขาไอ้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 หลอกไอ้หลอกจับดีๆยังไม่จำไอ้
ขอแต่ว่าสั่งมาอยากได้แบบใดนะคะ เดี๋ยว
หัว
ทางช่างเขาจะทำให้เด้อ
บอกยังไง
ตัวนี้เป็นของรถไถเดินตามเรานี่แหละนะคะ แถมข้อต่อล้อไปสี่ข้อ
มือกันก็คุ้มแล้วเนี่ย
อันนี้จะเป็นการ สั่งทำล้อนะคะ ไปใส่สลีเอง พี่น้องไปออกแบบใส่สลีเองนะคะ
ต้องไงบ้าง
เจาะรูไปให้ แล้วลูกค้าเพิ่นสิไปออกแบบใส่กับ สลีเพิ่นเองนะคะ
คลิปนี้พี่น้องทางบุรีรัมย์สนใจเบิ่งตัวอย่างติดต่อไปที่ Facebook เจโอฟาร์มวัวประโคนชัยนะครับเด้อ
เจ๊ยังก่อน
เจโอ ฟาร์มวัวอำเภอประโคนชัย
เสียงดังขนาดเลย เด็กก็ทำงาน สนใจนะคะ พี่น้องทางประโคนชัยไปเบิ่งน้ำเจโอ
ตีลูก
ฟาร์มวัวประโคนชัยนะคะ
โอ้โห
เอ้ยหายมาห้องด้วย
ถุงปุ๋ยเนี่ยถุงปุ๋ยขาดเนี่ย
ว่าตัวน้อยๆคือเสียงดังแท้เดี๋ยวนี้ฮะ มีแต่พูดเสียงดังๆไว้ เดี๋ยวแพ็คเสร็จส่งไปรษณีย์นะคะ แพ็คแล้วก็ต้องเอาฟิล์ม ใสนะคะ มาห่อ
เอามาวงกลางเอามากลางกลาง
ประมาณ สามสี่ มื้อฮอดนะคะ สามสี่ วันถึง เอ่อเฮ็ดล้อโตนี้มันจะมีนะคะ ถ้าสั่งทำจะมีการมัดจำด้วยนะคะ การมัดจำด้วยที่เหลือก็เก็บเงินปลายทาง ที่เหลือเก็บเงินปลายทางนะคะ ล้อโตจะมีมัดจำแต่ว่าห้องเต้เราไม่ได้มีมัดจำนะคะ
มันก็เลยหอมว่ามึนมึนเนี่ยมันหอม
พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ใต้ คลิปนะคะ
หนูเนาะมึงอยากตีเนาะเอ๊ะ
หรือว่าจะสอบถามกันเข้ามาทาง เพจคนเฝ้าไร่ นะคะ แล้วกากา เฟซบุ๊ก ห้องเต้คนเฝ้าไร่นะคะ
เรื่องไงต่อยังไงต่อยัง
ฝากติดตามทาง TikTok คนเฝ้าไร่ด้วยเด้อ TikTok TikTok หรือว่า TikTok ชื่อ ของพี่ละพงษ์นะคะ
ไปเอากูมา
เดี๋ยวเราขอไปแพ็คก่อนนะ แพ็คเสร็จเดี๋ยว ค่อยลงให้ดูอีกนะคะ
ให้พี่ได้ก่อให้พี่บ่ได้การหัวใจน้องนะ
ขออนุญาตไปแพ็คก่อน เนี่ยวงล้อ ล้อหน้าจะเป็น น้ำหนักอยู่ที่สาม สามสิบกิโลนะคะ วงละสามสิบกิโล
เลยสู้ชีวิตเลย
วงล้อจะอยู่ที่วงละสามสิบกิโลนะคะ
บ่ออกให้ดอก มันมันบ่แน่น
มันแน่นมันแน่นมันแน่น
มันแน่นนะอะ
แตกลูกมือจะแตก
เหล็ก เส้นรอบวงนี่นะคะ ตัวนี้
ถูกลงอ่ะ
นี่นะคะ เป็น เป็นเผ้านิ้ว เอ้ย เผ้าอันขาว หกหุนนะคะ เผ้าขาวหกหุน
แล้วอีกนึงแล้วก็ซ้อนกันแล้วไปหาเราก็สองสองตัว
ตัวซี่จะเป็นเหล็กข้ออ้อย เหล็กสิบหกเหรอ เหล็กสิบหกมิลนะคะ ข้ออ้อย
สองตัว
จะเป็นซี่สารนะคะ
น็อตมาใส่คู่แล้วตรงกัน
ในตะกร้ามันเดี๋ยวลูกมีในเข่ง
รู้ทุกคน
อันนี้จะเป็นซี่สารนะคะ ตัวเก่าๆ เอ้ย ตัวใหม่ๆ ตัว ตัวเก่าจะเป็น ยังบ่สารแต่ว่าตัวใหม่นี่ซี่สาร มิงมิงไปเอาโทรศัพท์
นิ้งนิ้งไปเอาโทรศัพท์
แม่โทรนำแล้วไปอ้วน อ้วนไปเลย แม่โทรตาม
แม่โทรมา ฮัลโหล อยู่บ้านแม่ตอม รถไปเดินไหน
ก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปจัดส่งกันที่ ไปรษณีย์นะคะ ค่ะพี่น้องเบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ